สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับช่อง Benja Channel อีกแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้จะพามาเข้าสวนพี่น้องเอ๋ย มาเบิ่งกันว่าเราจะเก็บอิหยังแหน่เนาะ มื้อนี้เห็นแล้วมะเขือเทศสีแดงแดง แล้วก็สุคินีจ้ะ ไปเก็บกันเลยเนาะ ไป นี่จ้ามะเขือเทศลูกน้อย ถืกบักเห็บ ตก บานหลายพี่น้องเอ๋ย แตก มะเขือเทศเหลืองนี่มักแตกเนาะ คือผิวเขาบ่ค่อยหนา แตกรอบหน่วย เอา สามลูก อืม เบิ่งมะเขือเทศพันธุ์นี่ อันนี้ถืกลูกเห็บเด้อจ้ะ ผิว เป็นรอยนี่ ลูกเห็บตกมื้อนั้น ลูกใหญ่ขนาด ต้นนี้มีอยู่ลูกเดียว ต้นนี้มีอยู่สองลูก ได้แค่สองลูก แล้วก็บ่เป็นหมากอีกเลย ลูกเห็บถึกนะจ๊ะ ต้นนี้ก็เหลืองแล้ว สีเริ่มเปลี่ยน นี่จะลูกแดง ลูกแดงอยู่ต้นนี้ นี่สีแดง เก็บไปเลย พอดีมะเขือเทศหมดกิน บ่กี่มื้อกะไปไว้ในบ้านเดี๋ยวก็แดงจ้ะ อืม น่ะ มะเขือเทศพันธุ์นี้ ต้นงาม ใบก็ดก แต่ว่าบ่ค่อยจับหมาก ต้นนี้ก็จะเป็นสองหน่วยแล้วจ้ะ สอง สาม สี่ อืม ไป ไปเบิ่งอย่างอื่นกัน ต่อไปก็สุคินีแล้วจ้ะ สองลูก แต่จะเก็บไปลูกเดียวเนาะ เบิ่งถืกบักเห็บ ตัวนั้นก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าตัวนั้นเปลือกแข็งแล้วเนาะ ตัดไปเลย ตัด อืม ซึบ ตัดละ นี่ ปล่อยไว้หลายกว่านี้ เดี๋ยวหมากก็สิใหญ่อีกกินบ่ทันเนาะ เบิ่งลูกกลมบัดนี้ เบิ่งว่าลูกกลมเราจะได้จักลูกเนาะจ้ะมื้อนี้ นี่ นี่ก็ถืกบักเห็บคือกัน หนึ่ง ลูกที่สองยังน้อยนะจ๊ะ ลูกบ่ใหญ่ นี่ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า มีเกสรตัวผู้สิติดบ่ล่ะพี่น้องเอ๋ยลูกนี่ ถ้าบานออกมาเนาะ ถ้าเบิ่งกันไป นี่จ้า ได้แล้ว ส่วนถั่วเก็บไปกินหลายรอบแล้วนะจ๊ะ เอาไปตำแหน่ เอาไปต้มใส่เนยแหน่ ส่วนแตงกวาก็พู้น รอคิวอยู่ ห้อยอยู่คือเก่า เก็บมาจากบ้านย่าก็ยังบ่ทันได้หมดอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่าถั่วนี่เริ่มใหญ่หลายอีหลี เดี๋ยวไปบ้านย่าเดี๋ยวจะไปหาเอา เอ่อ อิหยังเกาะ กระปุกแก้วที่ถนอมอาหารเนาะของย่า มันมีอยู่ห้องใต้ดิน เดี๋ยวจะไปเอามาถนอมถั่ว ไปเบิ่งถั่วกัน ถั่วจ้ะถั่ว มีเทิงเขียว มีเทิงม่วง มีเทิงเหลือง นี่จ้ะ พอดีตำแล้วเนาะ จะไปถนอมอาหารก็พอดีแล้วนี่ ม่วงม่วง เก็บได้ละ แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปเอาแก้วมา เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิไปเอาแก้วอยู่ ป๊าด แตงลูกนี่ใหญ่แล้วเด้พี่น้อง ส่ำแขนแล้วอะ ตรงนั้นน่ะ อืม ส่วนนี้ก็ผักกาดแก้ว บ่เป็นผักกาดแก้วเลย มันร้อนแล้ว ออกดอกหมด บ่เหลือ เหลือต้นนี้ที่ยังบ่เป็นดอก แต่ก็บ่โดน จะได้ตัดไปกินแล้วเนาะ น่ะ บ่ห่อแล้ว ถั่วจ้ะถั่ว เนี่ย สำหรับถนอมอาหารเอาไปได้แล้วจ้ะ ก่อนที่มันจะนิ่มเนาะข้างใน เก็บได้แล้ว ต้ม ขออนุญาต ไปเบิ่งหม้องอื่นก่อนเด้อจ้ะเด้อ ถั่วนี่คือสิได้มาเก็บคนเดียวเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเก็บถั่วนำกันนี่คือสิโดน บ่ต้องเปิดหาเนาะ ไปเบิ่งทางอื่นกัน กระเจี๊ยบเขียว เห็นมีสองลูก ที่เก็บกินได้เนาะ อันนี้ก็บ่ได้ละ ก็หักทิ้ง มื้อนี้ซื้อเห็ดนางฟ้ามาอยู่พี่น้องเอ๋ย พอดีแล้วมื้อหน้าจะได้แกงเห็ดเนาะ ใส่กระเจี๊ยบ เนี่ย สองลูกนี่จ้ะ เก็บได้ละ พอดีละ กระเจี๊ยบเขียว เพิ่งปลูก ได้กินกับปีนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทุกปีนี่ก็สิบ่ค่อยได้กินดอก เป็นหมากน้อยๆก่อน แล้วก็เหี่ยวไปเลย หมากส่ำนี้เนาะ แล้วมันก็เหี่ยว มันบ่ใหญ่จ้ะ หลุดละ มีแค่ต้นนี้แหละที่เห็นเนาะ ต้นอื่นก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ ลูกนี่เดี๋ยวมาเก็บก็อาจสิได้เอาไปเฮ็ดกินอยู่ นี่อีกลูกหนึ่ง อันนี้ก็บ่ไปไสมาไส เน่าละจ้ะ คล้ายๆมันผสมเกสรบ่ได้เนาะ เป็นลูกแบบนี้ก็เหี่ยวไปเลย แล้วก็เหลือง สะออนพริกต้นนี้ พริกช่อ อืม อันนี้ขุดออกมาจากต้นถั่วจ้ะ กำลังฟื้นโตเนาะ แต่กี้ปลูกอยู่พู้น เพิ่งจะฟื้นโต เพิ่งจะเอาออกมาจากป่าถั่ว อันนี้ก็จะแม่นอิหยังกิน จักนกหรือว่าหนอน หรือแต่ตัวทากก็บ่รู้ ใบแหว่งเบิด เบิ่งทางนี้เมื่อวานใส่ปุ๋ย เห็นฝนตกก็เลยมาใส่ปุ๋ยข้าวโพด จักสิได้กินหรือบ่ได้กินก็บ่รู้คือกัน ใส่ไปก่อน ผักเคลนี่อยู่บ้านย่าก็บ่เหลือจ้ะ อยู่บ้านย่านี่นกกินเบิด เบิ่งแหน่พู้นน่ะ ต้นบักข้าวโพด สิได้กินอยู่บ่ล่ะพี่น้อง มันคือสิหนาวแล้ว ปลูกช้า นึกว่าข้าวโพดหวานจะขึ้น ข้าวโพดหวานบ่ขึ้นเนาะจ้ะ เราก็เลยเอาข้าวโพดนี่ล่ะของเมืองไทยมาหยอดขึ้นบัดนี้ นะ ข้าวโพดหวานมีต้นเดียว นอกนั้นบ่ขึ้นจักต้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุ้ยช่าย เป็นดอกแล้ว เริ่มแข็งแล้วเนาะดอก ก็จะเป็นยอดฟักทอง พอเลื่อยออกมาเห็นหมากน้อยมีอยู่หมากหนึ่งอยู่ แล้วก็ นี่ก็ยอดทะลุทะลวงออกมา จะแม่นมาแต่ทางใด ขี่เอาต้นอันมันฝรั่งกับต้นบัวหิมะ นี่จ้ะ จะแม่นจะเป็นฟักทองพันธุ์ใดเด้อพี่น้องเอ๋ย เห็นหน่วยนี่แล้วหน่วยใหญ่กว่าหน่วยแรกเนาะ มะเขือเทศก็โอเคอยู่ ทางนี้หลากหลายสายพันธุ์เนาะจ้ะมะเขือเทศ นี่ คือต้นของฟักทอง อยู่ในนี่ นั่นนี่พี่น้องเอ๋ย อืม เอาหักที่มันขาดง่ายเนาะ อืม ใบหักใบแตก มะเขือเทศพันธุ์หยังละดก นี่จ้ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า ข้างบ้านมาตัดหญ้าแล้ว สวัสดีค่ะ